เอากันยากๆพุ่นน่ะดอกใหญ่ดอกหมูแท้สองดอกพี่น้องมีดอกหนึ่งมาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยายวันนี้ยายจะพามาหาเก็บเห็ดตับเต่าซะก่อนเห็ดผึ้งขมก็ได้ตาหนึ่งแล้วล่ะเก็บมาไว้รถแล้วก็สิลงมาเก็บเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งท่ามหาเลาะหาลุ้นนำกันพี่น้องบริเวณเห็ดเกิดมาพ้ออยู่นี่ดอกหนึ่งอู้สองดอกสองดอกสวยๆพุ่นน่ะได้เห็ดผึ้งท่ามสี่ดอกแล้วเด้อปาดดอกนี่แหม่โอ้ยเอาไปเฮ็ดเสื้อจักดอกกันนะปาดเอาไปเฮ็ดเสื้อบ้านนี้ยายก็มาเอาอยู่นี่ล่ะค่ะนี่เอาไปเฮ็ดเสื้อกันนะปาดได้ดอกหนึ่งอุ้ยดอกนี้พอได้อยู่เฮ็ดดอกหนึ่งแกงได้อยู่ในซ้ำนี่เอาทางนี้จะมันมีแต่ดอกใหญ่ๆปาดเฮ็ดได้สิเขาไปเอาได้โอ๊ยนี่ดิเขาได้แล้วว้ายปาดบ้านซองมือเคยบ่เห็นมึงนี่จนสิเฒ่าโอ้ยสิได้เอาไปเฮ็ดเสื้อล่ะพี่น้องแกงบ่มีสิได้แล้วล่ะโอ้ยนี่ได้ดอกนึงเกือบเหยียบดอกนี้นมอยู่นี่ไงเมื่อวานนี้ก็มายังบ่เห็นที่ดอกนึงนะดอกนี้เฒ่าแล้วออกกันไปเฮ็ดเสื้อซะอุ้ยดอกนี้แกงได้อยู่ ปาดพุ่นน่ะดอกเห็ดนะ เห็นสองดอก ต้องได้ลอดเข้าไปเอา อื้อ ดอกบักงามเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะดอกนึงนะ มีสองดอกพอได้แกงมาป่านี่ ปาดที่โท ดอกเห็ด โอ้ ตรงนี้มาดอกใหญ่ดอกโมแท้ โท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 พุ่นน่ะ โอ้ย เอากันยากๆพุ่นน่ะ สองดอกพี่น้อง มีดอกหนึ่ง ได้บางยาเนี่ยโอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ บัดนี้สิพามาหาเห็ด ตับเต่าอยู่เลาะนี่ ปกติก็เคยมีได้เก็บซุมื้ออยู่ มาเบิ่งมื้อนี้สิมีบ่ บ่ค่อยมี มีเทื่อละดอกสองดอก ดอกเอาไปเฮ็ดเสื้อกับบ่เอาไปเฮ็ดเสื้ออยู่นำกัน เห็ดผึ้งถ้ำหรือว่าเห็ดตับเต่า เราสิพาไปเบิ่งหม้องนี้หม้องเคยได้บาดนี้ สิมีบ่ เมื่อวานนี้เราได้สองดอก ตัวนี้ล่ะ ปาดนี่เด้เห็ด อุ้ยบ่แม่นแต่เมื่อวานนี่พุ่นวันนี้ยายก็บ่เห็น เห็ดเสื้อ ดอกนี้ ดอกนี้พอแกงอยู่ ดอกนึงนะ เดี๋ยวเขามาบ่เห็นจักดอก เบิ่งไปเบิ่งมาค่อยเห็น มื้อนี้ยายพามาเก็บเห็ดผึ้งถ้ำหรือว่าเห็ดตับเต่าคงสิได้แค่นี้ล่ะพี่น้อง มีแต่ดอกบานๆ ทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มปนกัน อันนี้ก็ยังหนุ่มอยู่ แกงได้อยู่ซ้ำนี่ มาห่มนี่กับห่มนี่ก็บ่มีจักดอก ได้แต่อยู่ทางใต้ วันนี้ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ พบกันใหม่มื้อใหม่คลิปใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า